สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกับป้าน้องแหมละนะ ในช่อง kakwaa กล้วยไทย วันนี้วันค่ำบ่ได้จับโทรศัพท์เลยเนาะเจ้าเนาะ วันนี้งานยุ่งขนาดก็เลยบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวกับเขา <laughs> พอปิดร้านอะหยังเสร็จแล้ว เอาโทรศัพท์มาเปิดผ่อยูทูบ ป๊าดโธ่ มีเรื่องมีราวถึงขนาดอันขึ้นมึงขึ้นกูชกต่อยกั๋นเนาะ เอ้ย บ่น่าเจื้อว่ากกอกมันจะเป๋นถึงขนาดนี้ เรื่องมันเริ่มบานปลายไปติ๊ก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  ลามบานปลายเรื่องอะหยังบ่ฮู้ เปิ้นก็ตึงบอกแล้วว่าห้ามไลฟ์สด ห้ามถ่าย ขนาดเปิ้นอยู่จู้หั้นเปิ้นก็ยังบ่เยียะ ตั๋วอยู่ตี้ไหนดันด้นมาเยียะ มันเข้าข่ายยั่วยุแต๊ เหมือนมาดามว่านั่นเนาะ <laughs> เอ้ย เรื่องมันเริ่มไปดึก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 กั๋นแต๊ๆ ละเนาะ เปิ้นตึงบอกแล้วว่าห้ามถ่ายห้ามไลฟ์ เปิ้นก็มาเตือนแล้ว ตั๋วบ่ฟัง ตั๋วว่ากูจะถ่าย มีหยัง อุ้ย คนฮ้องว่านักเลงเนาะ อู้นักเลง มันก็คงจะกึ๊ดละมั้งว่า วันนี้ถ้าว่าบ่ถ่ายก็บ่ถ่ายเดี๋ยวนี้ก็คงจะบ่ได้ถ่ายแล้ว คงจะย้ายแล้วว่านะเจ้าเนาะ เอ้ย น่ากลัว น่ากลัว สังคมสมัยนี้ ขนาดคนตี้เปิ้นมีคดีกั๋นนั่นน่ะ เป๋นใผตี้ไหนก็บ่ฮู้ บ่ได้ใจ้ลูกใจ้หลานเฮา บ่ได้ใจ้ปี้ใจ้น้องเฮา เฮามีหน้าตี้มาหาผลประโยชน์กับคดีของเปิ้นบ่ได้เนาะ มันต้องหาผลประโยชน์กั๋นทุกคนอะ ตี้ใผทำยูทูบแล้วก็อันเอ่ยจื้ออันคดีนี่เนี่ยนะ มันก็หาผลประโยชน์เหมือนกั๋นทุกคนแหละ แต่ว่าอันนี้ว่าเล่นขึ้นมึงขึ้นกู อันอะหยังก็ชกต่อยกั๋น โอ้ย อะหยังล่ะ หยังมาเป๋นนักเลง แต่นักเลงว่า ทีนี้พอนักเลงมาปะใส่นักเลงกับนักเลงมาปะกั๋น เรื่องมันจะรอดหรือ มันก็ต้องไปนี่แหละ เรื่องมันก็ต้องดำเนินไปแหละ มันคงจะบ่รอดแหละ ไอ้คนมาก็นักเลง ไอ้คนอยู่ก็นักเลง แต่เฮาก็ต้องผ่อกะว่าอันไหนผิด อันไหนถูก เปิ้นก็ตึงเขียนป้ายติดว่าห้ามถ่าย บ่ฮู้กะว่ากฎหมายบ่าเดี่ยวนี้เปิ้นออกมาแล้วว่าเปิ้นห้ามถ่าย <laughs> ตี้เปิ้นบ่อนุญาตผิดกฎหมาย ก็ตึงบอกแล้ว ก็ยังมาถ่ายกั๋นอยู่ เอ้ยเนาะ อันอู้หยังก็ เออ ผมบ่กั๋ว วันนี้ผมก็เอามาตึงสองกระบอก โอ้ อู้จะนี่ก็หมายความว่าจะใดอะ เข้าข่ายข่มขู่ก่อ เข้าข่ายข่มขู่เนาะ ผมบ่กลัวว่ะ มาเต๊อะ มาจะใดก็มาเต๊อะ วันนี้ผมเอามาถึงสองกระบอกว่ะ เออ จะอี้เปิ้นจึงว่าเข้าข่ายข่มขู่แต๊ละ เฮ้ย ป้าน้องนี่บ่กล้าละฮะ กั๋ว ยิ่งฟังไปก็ใจ๋สั่นจึ๊บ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  เรื่องมันตื่นเต้นอะ เรื่องเฮาบ่ฮู้ เฮาบ่ฮู้ว่าเรื่องไป ได้ยินเขาว่าเรื่องมันเกิดตั้งแต่แม่ตอนน่ะเจ้าเนาะ อันนี้พวกกว่าเฮาจะปิดร้านก็ปอจะค่ำแล้วนี่ อันนี้ก็มาเปิดโทรศัพท์ผ่อ โอ้ย เกิดเรื่องใหญ่ถึงขนาดนี้ แล้วเฮาก็บ่ฮู้จักอะ ไอ้คนนักเลงตี้มานั่นน่ะ มันจื้อหยัง หน้าต๋าก็เหมือนกับเกยหันเนาะ แต่เฮาบ่ฮู้ว่ามันจื้อหยัง เพราะเฮาบ่ได้ติดต๋ามฟังปุ้นเนาะ มาอู้กั๋นแหมใหม่ <laughs> ป้าน้องฟังแล้วก็ใจ๋สั่นตุ๊บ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  ขนาดเฮาบ่ได้อยู่ในพื้นที่เนาะ แค่ฟัง ตะกี้ฟังของช่องมาดาม ช่องคุณนาที ช่องเจ้าปู่ ช่องอะหยังอะ ในโพธินั่นนะ หลายช่องอยู่ ฟัง ยิ่งฟัง เฮาพยายามจะเปิดหาช่องไหนตี้เปิ้นถ่ายหน้า เพราะว่าใผเป๋นนักเลงคนไหนตี้มันกล้ามาขนาดนั้นอี้เนาะ กล้ามาเถิงตี้ขนาดนี้ ก็เลยมาผ่อช่องมาดาม เปิ้นหื้อผ่อหน้า <laughs> เปิ้นหื้อ บ่ฮู้จัก <laughs> บ่ฮู้จัก ใผบ่ฮู้ เฮาบ่ได้ติดต๋ามตางฝั่งปุ้นเนาะ เฮา FC ลุงพล เฮาก็ต้องติดต๋ามข่าวของลุงพล เออ หา แต่เฮาได้ยินนะ ได้ช่องของมาดามเนี่ยมีหลักฐาน บ่ได้หันภาพแหละ หันภาพคน ภาพตี้เปิ้นตี๋กั๋นเฮาบ่หันแหละ แต่ว่าได้ยินเสียงครั้งแรกอะ อันแอนแฟมิลี่เปิ้นมาเตือนแล้ว มาครั้งตี้สองอะ คุณนาทีมาเตือนแหม เปิ้นมา ต๋อนเปิ้นมาใหม่ๆ ก็หันเปิ้นอู้จัดเดีย ได้ยินอู้จัดเดีย เออ ก๋ายเป๋นเรื่องเป๋นราว เฮ้ย อิดใจ๋ง่าว ตั๋วบ่ชอบ ตั๋วบ่ถูก บ่ต้องมาในถิ่นของเปิ้น บ่ต้องมาอู้ในเรื่องของเปิ้น สงสัยจะมาไล่ครั้งสุดท้ายก็บ่ฮู้นี่ <laughs> ก็เปิ้นจะย้ายไปแล้วก็บ่มีใผมาถ่าย ถ่ายบ่ได้แล้วเนี่ย เปิ้นว่าอันบ่เคารพส่วนรวมน่ะ เปิ้นว่าเนาะ เปิ้นบอกแล้วว่าห้ามถ่าย ห้ามถ่าย เฮาก็ต้องเคารพสิทธิ์ของคนอื่นด้วยเนาะ เฮาจะมาเอาแต่ตั๋วเฮาบ่ได้ เออ อู้แต่เอี้ย อิด สั่นบ่หายเจ้านี่นะ <laughs> สั่นยังบ่หายเจ้านะ สั่นตี้คนตี๋กั๋นนั่นนะ <laughs> ขนาดได้ยินก่าเสียงเหรอ เออ ยังสั่นขนาดนี้อะ ขอบคุณเจ้านะ ขอบคุณเจ้าหลายนะเจ้านะ กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ป้าน้องนะเจ้านะ วันนี้ว่าจะมาถ่ายคลิปแล้ว บ่ฮู้จะถ่ายหยัง ก๋านก็นัก มาพอได้ฟังข่าวนี่ก็เอาลงสักหน่อย เดี๋ยวเปิ้นหาว่าบ่ทันข่าว เปิ้นว่าหยังก็เปิ้นว่า บ่ทันข่าวด่วน ข่าวเด่น ข่าวดัง <laughs> ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย